สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้มาพบกับช่องแม่หมวย ชาแนล ค่ะพี่น้องพามาลงขี้ไก่อยู่อุบลพี่น้อง รถติดลมพี่น้องงานงอก งานงอกรถติดลมเดี๋ยวจะพาไปเบิง รถติดลมพี่น้องงานงอกขี้ไก่เต็มรถ ประมาณสิบห้าตันสิบหกตันบ่เนาะพี่น้องขี้ไก่ทั้งรถ รวมโตรถแล้ว บ่ทันหอดหมองลงอยู่พี่น้อง ติดลมเหรอ เอียงเอียงเสียงเลย รถติดลมแล้วพี่น้องเอ้ย เหมือนนี้สวยคักเลยเหมือนนี้ ว่าอยู่ก็เมียนตาผัวหมู่บ้านมิบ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 อยู่ ปวดพี่น้อง รอจนจำ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องแม่หมวยด้วยค่ะ อย่าลืมกดติดตามในช่อง YouTube ให้แนะนำให้นำเลยด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามรับชมทุกคน รอเจ้าของเพิ่นออกมาอยู่พี่น้องเพิ่นสิให้ลงหม่องนี้บ่ เจ้าของขี้ไก่ ว่าสิเขาไปลงสองร้อยแล้วก็สิกลับออกมา ไปบ่ฮอดหม่องลง งานงอกพี่น้องวันนี้งานงอกแฮง ว่าสิฟ้าวลงฟ้าวแล้วนี่ว่า
มื้อรถรับจ้างนี้เนาะ
รถรถรับจ้างหยัง
มันต้องถอยออกอีกเดี๋ยวถอยจักเหลือจักร้อยสองร้อย
ลองเขาเจ้าดึงมึงตีมันสิขึ้นบ่ ถอยไปก็สิถอยไปไกลเติบก็สิเบิดหลายอีก
ส่วงท้ายว่าปะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่หมวยด้วยค่ะ คลิปนี้ไปลาไปก่อนเด้อค่ะ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ